สวัสดีครับวันนี้น้องแตนชญาดา Channel จะมาดู วัวเจ็บท้องใกล้คลอด วัวตัวนี้ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรครับ วัวตัวนี้ชื่อว่ามีนา ผสมลิมูซีนของ หน่วยทหาร พัฒนาการเคลื่อนที่ไว้ กำหนดคลอดจริงวันที่ สิบห้านี้ ซึ่งเป็นตัวแรกที่เราผสม ลิมูซีนไว้ ซึ่งได้รับการแนะนำก็เลยลอง ผสมดู วัวตัวนี้ให้ลูกมาแล้ว หกตัว ตัวนี้เป็นตัวที่หกนะครับ ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือ ให้ลูกทุกปี ระยะการเป็นสัตว์แค่สามเดือน พอดีเลยก็จะขึ้น ตัวนี้เป็นตัวที่สองที่เราได้รับ ผสม แม่นี้ ของหน่วยทหารพัฒนาการเคลื่อนที่ ซึ่งเราได้เริ่มการผสมเทียม เมื่อก่อนก็ใช้ส่วนมากจะผสมแต่ตัว น่าจะคลอดวันนี้เพราะว่าอาการ เจ็บท้องปวดท้องท้องเดิน ไม่หยุดเลยก็มีเดินมั่งกินหญ้ามั่งนะครับ ก็ เรามาติดตามกันว่า จะได้ตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ ต้องรออีกสักพัก